สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะในรายการคุยกฎหมายกับทนาย ELT ค่ะ วันนี้ก็มาต่อกันอีกสักสักสักเรื่องหนึ่งค่ะ จากครั้งที่แล้วที่เราเอ่อทำกันในหัวข้อความรู้กฎหมายจากประเด็นข่าวดังนะคะหนที่แล้วเรามีการคุยกันไปในเรื่องของคดีของแหลมเกตซีฟู้ดนะคะ วันนี้ก็เห็นว่ามีอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ที่มีการ พูดคุยกันมากในสื่อสังคมออนไลน์หรือว่าในหน้าข่าวนะคะ ก็คือเรื่องของกรณีที่มีการติดหนี้มือถือตัวเลขประมาณ สี่หมื่น บาทนะคะ ก็จริงๆอาจจะน้อยกว่านี้นิดนึงนะคะ แล้วมีการไปยึดที่ดินไปเข้าใจว่าเป็นที่ดินที่ได้รับมรดกมาขนาดสี่ไร่ เพื่อมาชำระหนี้มือถืออันนี้ ก็เกิดคำถามในสังคมว่า เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้น เพราะว่าปกติเวลาพาดก็พาดหัวข่าวก็จะบางคนก็จะอ่านสั้นๆเลยติดหนี้มือถือยึดที่ดิน ก็งงเพราะว่าสัดส่วนมันไม่ได้สัดส่วนกันใช่ไหมบางท่านก็จะรู้สึกว่า หนี้มือถือมันก็น่าจะหลักหมื่น ที่ดินนี่น่าจะหลักแสนหรือหลักล้านได้มั้งนี่อ่ะบางคนก็จะคิดอย่างนั้นก่อนละ ถามว่ามันเป็นไปได้ยังไง เกิดความบกพร่องหรือเกิดความผิดพลาดอะไรในกระบวนการยุติธรรมหรือกระบวนการทางกฎหมายหรือเปล่า ก็เลยเห็นว่าวันนี้หยิบยกเรื่องนี้มาคุยเรื่องเกร็ดกฎหมายหรือความรู้กฎหมายให้ฟังจาก อุทาหรณ์เรื่องนี้กันนะคะ เพราะว่าก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็จะได้จะได้เข้าใจไปพร้อม ๆ กันด้วย เพราะว่าที่ฉันไปอ่านเนื้อข่าวเองเนี่ยซึ่งเข้าใจว่าน่าจะไปสัมภาษณ์ตัวบุคคลที่เป็นหนี้นะคะเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจที่จะชำระค่ามือถือต่อ เพราะคิดว่าน่าจะเป็นแค่เรื่องของการติดเครดิตบูโรเท่านั้น ไม่ได้คิดว่าจะลามปามเขาเรียกว่าล่วงเลยมาจนถูกยึดที่ดินมรดก ก็เลยต้องมาเล่าให้ฟังก่อนว่า จริงๆในกระบวนการทางกฎหมายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะ กรณีท่านเป็นหนี้นะคะ แล้วท่านไม่ชำระหนี้นะคะ ทีนี้เราดูประเด็นข่าวค่ะเนื้อข่าวเรื่องนี้คืออะไร บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยเข้าใจว่าเกิดที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็มีการไปซื้อมือถือค่ะนี่ค่ะ คุณสอ เดี๋ยวลองดูบนหน้าจอกันนะคะ เดี๋ยวให้อ่ะคุณสอนะคะ บอกว่าคุณสอเนี่ยชาวอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก ไปซื้อมือโทรศัพท์มือถือที่ร้านแห่งหนึ่งนะคะ ในตัวจังหวัดคราวนี้ ก็ปรากฏว่าราคาประมาณ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทค่ะ อันนี้ดูจากเนื้อข่าว อันนี้ในการคุยในการไปซื้อเนี่ยก็มีการวางเงินดาวไว้ แปดพันห้าร้อย บาท แล้วก็คงเหลือค้างชำระ ส สองหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบแปด บาท ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะมีการเข้าใจว่าตกลงที่จะผ่อนชำระกันไป คราวนี้คุณสอเนี่ยก็มีการผ่อนชำระไปสองงวด ซึ่งเป็นเงินรวมแล้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาท คงเหลือหนี้ที่ต้องค้างชำระอยู่เนี่ย สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท ก็คือตามเนื้อข่าวบอกว่าขาดส่ง สิบหก งวดนะคะ คราวนี้ปรากฏว่าพอไม่ส่งชำระค่างวดหรือผ่อนชำระเนี่ยร้านมือถือเรียกว่าเป็นโจทก์ละกัน ก็เลยเอาคดีเนี่ยไปฟ้อง ฟ้องว่าคุณสอเนี่ยผิดนัดไม่ชำระหนี้นะคะ ก็คือผิดผิดนัดตัวสัญญาผ่อนชำระอันเนี้ยนะคะ แน่นอนว่าเวลาฟ้องต้องเรียนอย่างนี้ สมมติว่าท่านเห็นว่าหนี้ที่ค้างชำระเนี่ยคือ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบสอง เจ้าหนี้หรือโจทก์เนี่ยเขามีสิทธิ์เรียกดอกเบี้ยผิดนัดนะคะ คราวนี้ดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีสัญญากำหนดกันไว้ว่า คิดกันที่อัตราเท่าไหร่ กฎหมายเนี่ยอนุญาตให้สามารถคิดดอกเบี้ยผิดนัดได้ที่ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของต้นเงินที่มีการผิดนัดชำระหนี้ คราวนี้ก็เชื่อว่าตอนฟ้องก็ต้องฟ้องเงินต้นบวกดอกเบี้ยผิดนัดไป คราวนี้ ก็ศาลก็มีคำพิพากษาให้คุณสอเนี่ยชำระหนี้ตามฟ้องนะคะ ปรากฏว่าเข้าใจว่า คุณสอเนี่ยก็ไม่ได้มีการชำระหนี้ตามคำพิพากษานะคะ โจทก์เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหนี้เนี่ยแน่นอนว่าเมื่อเรามีคำพิพากษาแล้ว ปรากฏว่าในคำพิพากษาเนี่ยปกติแล้วศาลเนี่ยก็จะมีการกำหนดไว้ว่าให้ชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ภายในระยะเวลากี่วัน คราวนี้ถ้าลูกหนี้เนี่ยไม่ทำการชำระหนี้ สิ่งที่เจ้าหนี้สามารถจะทำต่อได้เขาก็เรียกว่าขอให้ศาลเนี่ยมีการออกหมายนะคะไปถึงกรมบังคับคดีเพื่อตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี การตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีตั้งเพื่อทำอะไร ก็คือ หลังจากที่ลูกหนี้เนี่ยไม่ชำระเงินแล้วเนี่ยไม่ชำระหนี้ เจ้าหนี้ก็จะต้องเริ่มทำการสืบหาทรัพย์สินของลูกหนี้ ถ้าพบทรัพย์สินของลูกหนี้ เจ้าหนี้เนี่ยไม่สามารถเข้าไปทำการยึดอายัดเองได้นะคะ อันนี้เป็นอำนาจเป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานบังคับคดี คราวนี้ก็เลยบอกว่า เนี่ยเมื่อท่านคราวนี้ข้อกฎหมายที่ท่านต้องรู้ เมื่อมีการคราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเล่าตรงเจ้าพนักงานบังคับคดีให้จบก่อน ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเสร็จ หน้าที่ในการสืบหาทรัพย์สินเนี่ยอันนี้เราต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้ เจ้าหนี้เนี่ยดิฉันยังเคยแอบแซวกับน้องๆทีมทนายเลยว่า นอกจากที่จะไม่ได้รับชำระหนี้แล้ว ชนะคดีมาบางครั้งเนี่ยก็ยังจะต้องมาตามหาทรัพย์สินของลูกหนี้ เพื่อนำมาขายทอดตลาด เพื่อจะเอาเงินลงจากขายทอดตลาดเนี่ยมาชำระหนี้ให้ท่านอีกนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ที่เจ้าหนี้เนี่ยจะต้องทำหลังจากที่กรณีลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ คราวนี้ข้อกฎหมายที่เราต้องรู้นะคะ จากเรื่องของการที่ผิดนัดชำระหนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการติดเครดิตบูโร ต้องบอกว่าเมื่อท่านเป็นลูกหนี้แล้วไม่ชำระหนี้เนี่ย หรือผิดสัญญาเนี่ยสิ่งที่เจ้าหนี้ทำได้คือหนึ่งเขาสามารถนำเอาเรื่องราวการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยไปฟ้องเป็นคดีแพ่ง ฟ้องท่านเป็นคดีแพ่งได้นะคะ ฟ้องต่อศาลนะคะ ท่านก็จะเป็นจำเลยในคดีแพ่ง คราวนี้ถ้าศาลพิจารณาและข้อเท็จจริงทุกอย่างนะคะ ว่าท่านเนี่ยผิดนัดชำระจริง ศาลก็จะพิพากษาให้จำเลยหรือลูกหนี้เนี่ยนะคะต้องชำระหนี้นะคะตามที่มีการฟ้องมาหนี้ที่ค้างชำระแล้วก็อาจจะมีดอกเบี้ยผิดนัดด้วยนะคะคนนี้ก็นับปกติถามว่าการนับดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยก็จะนับจากวันที่ท่านผิดนัดไปจนกว่าท่านจะชำระหนี้คืนให้กับเจ้าหนี้ได้ทั้งหมดนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าหนี้มันถูกค้างชำระมานานเท่าไหร่จนศาลมีคำพิพากษาบางท่านเนี่ยสู้คดีกันไปหลายปีดอกเบี้ยก็จะเดินตามไปด้วยถ้าท่านผิดนัดนะถ้าเป็นหนี้ผิดนัดแล้วสู้กันไปจนถึงศาลฎีกาเนี่ยบางทีดอกเบี้ยหลายปีเลยค่ะเรามีเรามีบางคดีเนี่ยดอกเบี้ยเดินไปเป็นสิบเกือบสิบปีก็มีดอกเบี้ยเรียกว่าเยอะเลยนะคะคราวนี้ พอศาลพิพากษาเสร็จปกติศาลเนี่ยก็อาจจะกำหนดว่าเช่นลูกหนี้ต้องชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ภายในสามสิบวันนับจากวันอ่านคำพิพากษา ถ้าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้นะคะเจ้าหนี้เนี่ยสามารถร้องต่อศาลได้เลยว่าครบกำหนดชำระหนี้แล้วตามที่ศาลกำหนดไว้ในคำพิพากษาลูกหนี้ไม่ชำระหนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้าหนี้ก็จะมาขอให้ศาลเนี่ยออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อให้ดำเนินการบังคับคดีต่อไป เมื่อศาลเนี่ยตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วเนี่ยนะคะ เจ้าหนี้เนี่ยแหละจะต้องไปสืบหาว่าและลูกหนี้ตามคำพิพากษาของเราเนี่ยมีทรัพย์สินอะไรบ้าง คราวนี้ทรัพย์สินเนี่ยบางทีมันไม่ได้สัดส่วนหรอกกับหนี้ที่ที่มีบางครั้งเนี่ยลูกหนี้มีทรัพย์สินอยู่ชิ้นเดียวคือที่ดินสมมติกรณีนี้เนี่ยเจ้าหนี้ไปสืบทราบมาว่าลูกหนี้รายนี้เอาเป็นว่าเขาอาจจะมีทรัพย์สินอย่างอื่นแต่ลูกหนี้ไปทราบมาหรือไปพบมาว่า ลูกหนี้รายนี้เนี่ยมีทรัพย์สินคือที่ดินแปลงนี้อยู่ในชื่อของลูกหนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเจ้าหนี้เนี่ยก็จะไปตั้งเรื่องแจ้งเรื่องกับเจ้าพนักงานบังคับคดีให้ยึดที่ดินผืนนี้คราวนี้พอเจ้าหน้าที่ยึดที่ดินผืนนี้มาต้องเรียนว่าการยึดที่ดินมาเนี่ยไม่ใช่เขาต้องเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ว่ายึดมาแล้วเอาที่ดินโอนให้เจ้าหนี้ไม่ใช่นะคะกระบวนการคือยึดทรัพย์สินของลูกหนี้มาเพื่อขายทอดตลาด ขายทอดตลาดก็จะต้องมีคนมาประมูลประมูลซื้อคราวนี้ทรัพย์สินอาจจะเป็นที่ดินหรือเป็นสินค้าในคลังหรือเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วแต่เลยค่ะทรัพย์สินที่เอาเป็นว่าเจ้าหนี้เขาให้มาตั้งเรื่องยึดมาเนี่ยคราวนี้พอขายทอดตลาดมีคนประมูลเงินที่ได้จากการประมูลนั่นแหละจะนำมาชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะคะคราวนี้เข้าใจว่ากรณีตามข่าวเนี่ยเจ้าหนี้ก็น่าจะสืบทราบมาว่าลูกหนี้รายนี้มีทรัพย์สิน อาจจะพบอยู่รายรายการหนึ่งคือเป็นที่ดินแปลงนี้แหละขนาดสี่ไร่นะคะ ราคาประเมินอะไรเสร็จเนี่ยก็อาจจะตั้งราคาประมูลอยู่ในหลักแสนนะคะคราวนี้ ที่ดินแปลงนี้ก็ถูกนำมาประกาศขายทอดตลาด ผู้ที่สนใจก็สามารถเข้ามาประมูลซื้อได้นะคะเวลาที่กรมบังคับคดีเนี่ยเขาก็จะมีประกาศขายทรัพย์สินที่ถูกยึดมาจากกระบวนการบังคับคดี อันนี้ปรากฏว่า เข้าใจว่าตามข่าวเองมีบุคคลที่สามนะคะเข้ามาประมูลซื้อที่ดินผืนนี้หรือแปลงนี้เนี่ยขนาดสี่ไร่ไปในราคาประมาณ ห้าแสนสามหมื่น บาทก็แน่นอนว่าเมื่อผู้ที่มาทำการประมูลประมูลเรียบร้อยก็จะต้องมีการวางเงินชำระเงินเข้าไปที่กรมบังคับคดีเมื่อกรมบังคับคดีเนี่ยได้รับเงินจากผู้ที่มาซื้อทรัพย์สินของลูกหนี้รายนี้ไปแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเงิน ห้าแสนสามหมื่น บาทเนี่ยก็จะถูกนำมาหักชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ร้านมือถือเข้าใจว่าหนี้ในวันที่จะต้องมีการชำระกันเนี่ยอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทพูดง่ายเงิน ห้าแสนสามหมื่น ก็จะต้องหัก สามหมื่นเจ็ดพัน ส่งให้กับเจ้าของร้านมือถือไป ส่วนต่างที่เหลือประมาณ สี่แสน กว่าบาทอันนี้ กรมบังคับคดีก็จะส่งมอบคืนให้กับลูกหนี้คือเจ้าของที่ดินแปลงเนี่ยก็คือลูกหนี้ร้านลูกหนี้ที่ติดหนี้ค่ามือถือนี่แหละก็คือคืนเงินส่วนนี้ให้กับลูกหนี้ไปนะคะส่วนที่ดินล่ะที่ดินก็จะถูกโอนกรรมสิทธิ์นะคะไปให้กับผู้ที่เป็นบุคคลที่สามที่มีการประมูลที่ดินแปลงนี้ไปได้พูดง่ายๆก็คือ กรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ก็ถูกโอนนะคะจากลูกหนี้ ของค่ามือถือไปยังบุคคลที่ประมูลได้ตามกระบวนการประมูลขายทอดตลาดกระบวนการขายทอดตลาดของกรมบังคับคดีถามว่าแล้วเจ้าของที่ดินคนใหม่หรือเจ้าของกรรมสิทธิ์คนใหม่เนี่ย เขาสามารถจะตั้งราคาที่เขาอยากขายตามที่เขาต้องการได้ไหมก็ต้องเรียนว่าเขาทำได้เพราะถือว่าเขาเป็นเจ้าของคนใหม่ละทีนี้การที่เขาอยากจะขายสมมติมีคนสนใจจะซื้อเขาต้องการจะขายที่ราคาเท่าไหร่ก็เป็นสิทธิ์ของคนที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้น ถามว่า หลังจากเรื่องนี้ทั้งหมดท่านฟังแล้วท่านจะเห็นว่าจริงๆกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่มีกฎหมายกำหนดให้สามารถจะทำได้อยู่แล้วกรณีถ้าท่านเนี่ยไม่ชำระหนี้จนถูกศาลพิพากษาท่านก็ยังไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาเจ้าหนี้เขาก็ต้องไปเดินทางอะไรนะดำเนินการหาทรัพย์สินมานั่นแหละเพื่อที่จะให้กรมบังคับคดีเนี่ยนำมาขายทอดตลาดแล้วเอาเงินมาชำระหนี้ ที่ท่านติดค้างเขาไว้อยู่นะคะข้อคิดอะไรบ้างที่ได้จากข่าวนี้อยากจะฝากเอาไว้นะคะ หนึ่งถ้าท่านเป็นหนี้แล้วนะ อันนี้แนะนำให้เลยนะคะอันนี้แนะนำแบบด้วยความอะไรนะจากมุมมองที่เราเห็นมาในหลายคดีถ้าเป็นไปได้ นะคะท่านเป็นหนี้โดยหลักก็ควรจะต้องชดใช้หนี้เนาะ ก็ถ้าถ้าสมมุติว่าเราไม่ไหวจริงๆอาจจะขอประนอมค่ะขอประนอมหนี้ได้ไหมขอยืดระยะเวลาผ่อนชำระได้ไหมนะคะเพื่อลดโอกาสที่ท่านจะถูกดำเนินคดี หรือแม้กระทั่งต้องเรียนอย่างนี้ค่ะ บางทีเนี่ยคุยกันเองไม่ได้จนท่านถูกฟ้องคดีมาแล้วจังหวะที่ท่านถูกฟ้องคดีมาแล้วเนี่ยท่านเนี่ยอาจจะไปขอให้ศาลเนี่ยช่วยไกล่เกลี่ยนะคะประนีประนอมว่าท่านเนี่ยยังยินดีจะชำระหนี้แต่ขอผ่อนชำระให้ยืดออกไปอีกได้ไหมอย่างนี้เนี่ยไปคุยกันได้ศาลเนี่ยท่านยินดีที่จะช่วยไกล่เกลี่ยให้นะคะอันนี้เนี่ย ถ้าท่านเพิกเฉยท่านไม่สนใจเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสว่า ท่านไม่ขอประนอมท่านไม่พยายามไปขอไกล่เกลี่ยศาลก็ต้องพิพากษาตามข้อเท็จจริงซึ่ง ถ้าท่านเป็นหนี้นะคะแล้วก็เจ้าหนี้หรือโจทก์เนี่ยเขาพิสูจน์ได้ว่าท่านก็เป็นหนี้แล้วยังติดหนี้อยู่ชำระไม่ครบคดีก็ไม่ได้ขาดอายุความเนี่ยก็ ถ้าท่านศาลพิพากษามาแล้วเนี่ยคราวนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ท่านเนี่ยจะต้องควรจะรีบปฏิบัติการชำระหนี้ถ้าไม่ได้มีประเด็นที่จะอุทธรณ์แล้วก็ขอทุเลาขออะไรอย่างนี้นะเอาเป็นว่าเอาเป็นคดีง่ายๆก่อนท่านก็ควรจะปฏิบัติการชำระหนี้นะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งกระบวนการบังคับคดีเพราะถ้าท่านไม่ชำระหนี้ตามระยะเวลาที่ศาลกำหนดเนี่ยเจ้าหนี้เนี่ย ปกติแล้วต้องไปต่อแน่นอนค่ะกระบวนการบังคับคดีคือขอให้ศาลออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะเพื่อเตรียมที่จะสืบหาทรัพย์สินท่านนำมาขายทอดตลาดเพื่อจะเอาเงินนั่นแหละมาชำระหนี้ตามคำพิพากษาถามว่า แล้วมันนานแค่ไหนล่ะก็ไม่เป็นไรฉันไม่อยากจะชำระทิ้งมันไว้อย่างนี้แหละนะศาลพิพากษามาฉันก็ไม่สนใจต้องเรียนว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสี่เนี่ยกำหนดให้เจ้าหนี้เนี่ยมีสามารถระยะเวลาการบังคับคดีเนี่ยคือสืบทรัพย์เอาทรัพย์ท่านเนี่ยสืบจนเอาสืบหาทรัพย์ท่านเนี่ยเพื่อจะมาชำระหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยมีระยะเวลาถึงสิบปี หมายความว่าในช่วงระยะเวลาสิบปีเนี่ย ถ้าเกิดท่านมีทรัพย์สินใดโผล่ขึ้นมาเจ้าหนี้เขาสืบทราบครบปุ๊บเขาก็ขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยยึดหรืออายัดสิทธิเรียกร้องในเหล่านั้นได้นะคะซึ่งเมื่อยึดอายัดมาแล้วก็แน่นอนก็สามารถจะนำมาใช้ ขายทอดตลาดเอาเงินมาชำระหนี้กับเจ้าหนี้เขาได้ ดังนั้นเนี่ยระยะเวลามันยาวสิบปีเนี่ยคือเป็นสิทธิ์ที่เจ้าหนี้เขาจะไปตามหาทรัพย์สินของท่านได้นะคะ ถามว่ากรณีนี้อย่างกรณีมือถืออันนี้ เป็นไปได้ไหมที่จะ รักษาที่ดินแปลงนี้ไม่ให้ถูกขายทอดตลาดไปได้ต้องเรียนว่าเป็นไปได้สมมติว่าท่านเนี่ยปรากฏว่า ไม่ได้ไปศาลไม่ได้ไปสู้คดีหรือกระทั่งศาลมีคำพิพากษาแล้วท่านก็ไม่ได้ปฏิบัติการตามชำระหนี้ตามคำพิพากษาจนกระทั่งเจ้าหนี้เนี่ยนำเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยมายึดที่ดินของท่านไปแล้วมันจะมีจังหวะค่ะจังหวะก่อนที่จะมีการเปิดประมูลหรือเปิดขายทอดตลาดเนี่ยจังหวะตรงนั้นเนี่ยท่านยังขอไปคุยกับเจ้าหนี้ได้นะคะไปแจ้งทางเจ้าพนักงานบังคับคดีว่าท่านเนี่ยประสงค์จะชำระหนี้ตามคำพิพากษาของคดีนี้แล้วก็ขอให้งดการบังคับคดีถอนการบังคับคดีนะคะซึ่งถ้าเกิดจังหวะเนี้ยท่านเนี่ยนำเงิน อย่างคดีนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยไปชำระให้กับตัวเจ้าหนี้เขาคือร้านมือถือให้เรียบร้อยแน่นอนว่าก็จะสามารถขอให้ตัวเจ้าหนี้เนี่ยถอนการบังคับคดีก็คือถอนการยึดที่ดินผืนนี้ออกไปได้ถ้าทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็จะไม่เกิดการนำเอาที่ดินผืนนี้ออกขายทอดตลาดแล้วก็ไม่ต้องมีบุคคลที่สามเข้ามาประมูลแล้วก็เสียที่ดินแปลงนี้ไป ก็เลยต้องบอกว่าฝากเป็นอุทาหรณ์ไว้ค่ะว่า เวลาถ้าเกิดกรณีท่านเนี่ยมีหนี้ เอ่อมีแล้วแล้วมีโอกาสจะผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็ยังไงเนี่ยพยายามหาทางเจรจาต่อรอง พูดคุยประนีประนอมกับเจ้าหนี้ถ้าคุยแล้วไม่ได้ผลจริงๆจนถูกฟ้องร้อง ไปที่ศาลลองให้ศาลท่านช่วยไกล่เกลี่ยนะคะพยายามหาทางที่จะคุยกันประนีประนอมกันเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยศาลท่านก็คงจะเล็งเห็นว่าประโยชน์ที่ดีที่สุดก็คือเจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยคุยกันแล้วประนีประนอมเรื่องของการชำระหนี้ได้แต่ถ้าในที่สุดแล้วเนี่ยมันจบด้วยกันไม่ได้มันก็จะต้องเดินมาสู่การสืบพยานการพิพากษาให้ท่านชำระหนี้นะคะวันนี้พอมีคำพิพากษาแล้วเนี่ยท่านไม่ปฏิบัติการชำระหนี้เนี่ยมันจะนำมาซึ่งกระบวนการบังคับคดีอย่างที่เป็นข่าวให้เห็นดังนั้นแล้วเนี่ยต้องเรียนว่า บางครั้งเนี่ยแม้มูลหนี้มันจะเล็กแต่ทรัพย์สินที่ท่านมีเนี่ยถ้าเกิดท่านมีทรัพย์สินอยู่เพียงแค่ไม่กี่ชิ้นที่เจ้าหนี้เขารับทราบแล้วกันท่านอาจจะมีมากกว่านั้นแต่ว่าเขาเกิดทราบมาว่าท่านมีที่ดินมีรถยนต์ นะคะหรือว่าอาจจะมี คลังสินสินค้าอื่นๆคือเอาเป็นว่ามูลค่ามากทุกชิ้นเลยเขาก็ต้องเลือกยึดสักชิ้นหนึ่งเนี่ยแหละให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดมาสักชิ้นหนึ่งเพื่อขายทอดตลาดแล้วนำเงินมาชำระหนี้ของเขา ถามว่าแล้วมันมีกรณีที่ ยึดแล้วไม่เพียงพอกับหนี้ไหมก็มีนะคะบางครั้งถ้าในกรณีนี้ท่านลองนึกกลับกันว่า เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยประเมินราคาคือราคาที่ประมูลได้คือ ห้าแสนสามหมื่น บาทสมมติกรณีนี้เนี่ยเป็นหนี้กู้ยืมเงินนะคะเช่นอาจจะเป็นหนี้กู้ยืมเงินจำนวนมากกว่านี้เป็นหลักล้านแน่นอนว่าการยึดที่ดินแปลงนี้มาขายทอดตลาดถึงแม้ว่าจะได้เงินมา ห้าแสนสามหมื่น บาทก็ยังไม่พอชำระหนี้ตามคำพิพากษาถามว่าเจ้าหนี้เนี่ยยังมีสิทธิ์ไปนำยึดทรัพย์สินอื่นไหมแน่นอนค่ะถ้าเจ้าหนี้ไปสืบทราบว่าลูกหนี้มีทรัพย์สินอื่นอีกก็จะต้องไปนำยึดนะคะหรือว่าถ้าทราบว่ามีเงินในบัญชีเป็นต้นก็จะต้องอายัดเงินในบัญชีมาเพื่อชำระหนี้ตามคำพิพากษา นั้นก็ คิดว่าหลังจากจบเทปนี้คลิปนี้เนี่ยท่านน่าจะเข้าใจมากขึ้นว่า ทำไมจากหนี้หลักหมื่น เจ้าหนี้ถึงมา ยึดที่ดินขนาดสี่ไร่ราคาเป็นแสนได้นะคะก็เป็นไปตามที่อธิบายแล้วว่า ก็ถ้าเป็นทรัพย์สินที่เขาทราบมาเจ้าหนี้ทราบมาว่าเออเรารู้เรามีเจ้าอาจจะ เจอชิ้นเนี้ยก็ยึดก่อนเลยอายัดก่อนให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดก่อนเลยนะคะส่วนเจ้าหนี้อ่ะเขาไม่ได้ได้ที่ดินไปทั้งแปลงนะเขาได้เงินแค่ตามคำพิพากษาเงินส่วนต่างก็คืนให้ลูกหนี้หรือคนที่เป็นเจ้าของที่ดินเดิมไป ก็ฝากไว้ค่ะเป็นหนี้ยังไงก็พยายามค่ะชำระหนี้ตามที่มีสัญญาตกลงกันไว้ชำระไม่ได้ก็ลองขอคุยประนีประนอมนะคะขอผ่อนชำระไปพยายามไกล่เกลี่ยนะคะแล้วก็ปฏิบัติการให้เป็นไปตามข้อสัญญาเพื่อหลีกเลี่ยงค่ะหลีกเลี่ยงกระบวนการที่ท่านเนี่ยจะถูกบังคับคดียึดทรัพย์สินหรืออายัดทรัพย์สินนะคะแล้วเข้าสู่กระบวนการขายทอดตลาดหรืออายัดสิทธิเรียกร้องมาให้กับตัวเจ้าหนี้เขานะคะ เพราะว่ามันต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องแค่ติดเครดิตบูโรค่ะมันยาวจนถึงเรื่องการยึดทรัพย์สินของท่านมาขายทอดตลาดเพื่อชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้เขายังไงวันนี้ก็ เช่นเคยค่ะ ถ้าท่านมีคำถามนะคะ ส่งคำถามเข้ามาใน inbox ของเพจได้เลยค่ะนะคะ ทาง Facebook Messenger หรือว่าถ้าท่านใช้ Facebook ไม่ค่อยถนัด ส่ง ไลน์ ก็ได้ค่ะ ที่ ไลน์ Official นะคะ at อี แอล ที ขีดกลาง ซี โอ อาร์ พี นะคะ หรือว่าไม่ถนัดการพิมพ์เลยค่ะ อยากจะคุยค่ะ อยากจะเล่า อยากจะระบายนะคะ ปัญหาคับแค้น คับอกคับใจ อยากจะหารือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางแพ่งทางอาญา เรื่องปัญหาข้อกฎหมายใดๆที่ท่านไม่แน่ใจ โทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก ค่ะ ทางทีมงานนะคะ ELT ยินดีที่จะให้คำปรึกษาของท่านอยู่เสมอค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของเรานะคะ ครั้งหน้ามีประเด็นกฎหมายอะไรจากข่าวดังๆในสังคม เราจะหยิบยกขึ้นมาเล่าให้ท่านฟัง หรือถ้าท่านเนี่ยมีข้อสงสัยหรือมีประเด็นข่าวอะไรที่ท่านอ่านแล้วท่านรู้สึกว่าติดใจ อยากได้คำอธิบายเพิ่มเติม ส่งเข้ามาบอกเราได้เลยค่ะ เราจะนำขึ้นมาตีแผ่ ชี้แจงอธิบายข้อกฎหมายให้ท่านได้รับฟัง เพราะว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นๆที่ติดตามรายการอยู่ด้วย สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะในเทปหน้า สวัสดีค่ะ